รีวิว Samsung Galaxy A13 และ Samsung Galaxy A23 มือถือที่น่าใช้ที่สุดในงบ 8,000 น่าใช้ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันครับ เอาละผมกลับสวัสดีครับมุมคนดูที่น่ารักของผมทุกท่านพบกับผมแม็กคนเดิมคนดีคนนี้นั่นเองอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้แน่นอนเลยตามชื่อคลิปเราจะมาพูดถึงมือถือและราคา 6,000 จนถึง 8,000 รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung วันนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy A13 และ Galaxy A23 สองรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นมือถือที่น่าใช้ มากๆเลยครับท่านผู้ชมทั้งสเปคทั้งฟีเจอร์การใช้งานทั้งกล้องบอกได้คำเดียวเลยว่าจัดหนักจัดเต็มไม่แพ้ค่ายจีนแน่นอนวันนี้เรามาพร้อมกันทั้งหมด 2 รุ่น แน่นอนทั้ง 2 รุ่นนี้เปิดตัวในบ้านเราเรียบร้อย Samsung Galaxy A13 มีราคาเปิดตัว 6,499 บาท ส่วน Samsung Galaxy A23 มีราคาเปิดตัว 7,999 บาท เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็มาพูดให้ฟังกันแล้วกันว่าทั้ง 2 รุ่นนี้น่าใช้ยังไง โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นที่ถูกกันก่อนก็แล้วกันครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่เพื่อนๆหลายๆคน inbox เข้ามาหาผมเยอะมากๆว่าพี่แม็กครับรุ่นนี้คุ้มหรือเปล่าครับถ้าผมเอามาเล่นเกมถ้าผมเอามาใช้งานถ้าผมเอามาถ่ายภาพจะคุ้มหรือเปล่าพี่แม็กช่วยแนะนำผมหน่อยจริงๆแล้วนะครับถ้าเราพูดถึง Samsung Galaxy A13 เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มอีกหนึ่งรุ่นสิ่งที่ผมชอบเลยนะสำหรับ Samsung Galaxy A13 รุ่นนี้ผมชอบเรื่องของดีไซน์ต้องยอมรับเลยว่า Samsung Galaxy A Series ของปีนี้ดีไซน์ในแต่รุ่นทำออกมาได้สวยงามมากๆเมื่อเทียบกับปีก่อนผมไม่รู้นะคนอื่นจะคิดยังไงแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าดีไซน์ไม่ว่าจะเป็น A13 A23 A73 หรือว่าจะเป็น A53 ปีนี้ ดีไซน์สวยถ้าใครที่เน้นดีไซน์ใครที่ชอบ Samsung ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy A รุ่นไหนในปีนี้เพื่อนๆจะต้องถูกใจแน่นอน Samsung Galaxy A13 สิ่งที่คุณจะได้เลยครับคุณจะได้ smartphone หรือว่ามือถือหน้าจอใหญ่ๆถึง 6.6 นิ้วได้ความละเอียด Full HD พร้อมกับกระจกกันรอยแบบ Corning Gorilla Glass เวอร์ชัน5 น้ำหนักตัวเครื่องเพียงแค่ 195 กรัม ส่วนสเปคถือว่าน่าสนใจมาก ๆ ครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ตขนาด 8 นาโนเมตรจากทาง Samsung อย่าง Samsung Exynos 850 มีแรมมาให้4 กิก ROM 108 กิกะไบต์รับการใช้งาน 2 ซิมเพิ่ม Memory Card ได้ แล้วก็ในรุ่นนี้สามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงสุดถึง1 เทราไบต์แบต 5,000 พร้อมกับ Wi-Fi 5 แล้วก็ได้กล้องหลัง 4 เลนส์ได้กล้องหลัก 50 ล้าน มีเลนส์มุมกว้างมาให้ 5 ล้าน มีเลนส์ depth มาให้ 2 ล้าน แล้วก็มีเลนส์ macro มาให้ 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล รุ่นนี้สิ่งที่คุณจะได้เลยครับสำหรับ Samsung Galaxy A13 คุณจะได้มือถือที่มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน12 Based on One UI เวอร์ชัน4.0 ถามว่ามันดียังไง One UI เวอร์ชัน4.0 เนี่ยสิ่งที่ผมชอบเลยครับ ผมชอบในเรื่องของการใช้งาน Multi Window หรือว่า Multi Task สำหรับใครที่เน้นใช้งานหลาย ๆ จอพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นการแบ่งหน้าจอ การเปิดหน้าต่างลอย Samsung Galaxy A13 รุ่นนี้รับประกันเลยว่าถูกใจเพื่อน ๆ แน่นอน เพราะว่าเพื่อน ๆ สามารถที่จะแบ่งหน้าจอแบบนี้ได้ หรือว่าใครที่อยากจะใช้งานแบบว่าเล่นเกมไปด้วย หรือว่าดูหนังไปด้วย เปิดเป็นแบบหน้าต่างลอย pop-up แบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้ ใครที่เน้นใช้งานหลาย ๆ แอปพร้อมกัน Samsung Galaxy A13 ด้วยราคาวางจำหน่าย 6,000 ต้น ๆ รับประกันเลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับ ถามว่ามันดีขนาดไหน ผมเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์ผมสามารถที่จะบอร์ดเกมไปด้วย ดูหนังไปด้วยได้ ใครที่เป็นสาย Netflix และอยากจะเล่นเกมไปด้วยเนี่ย Samsung Galaxy A13 รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน RAM 4 GB ถามว่าการใช้งานโดยรวมเป็นยังไงบ้าง เท่าที่ผมลองใช้งานนะครับ ความลื่นไหลผมให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆ จะบอกว่า RAM 4 ใช้งานลื่น smooth ปรึ๊ดป๊าดมันก็จะอวยจนเกินไป เอาเป็นว่าใช้งานอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ก็แล้วกัน พอที่จะเล่น Facebook TikTok หรือว่าเปิดใช้งาน 2 แอปพร้อมกันโดยที่ไม่หน่วงไม่ค้าง แล้วก็เรื่องการใช้งานต่างๆ ถ้าเราจะพูดถึงหน้าจอรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของฟีเจอร์ Dark Mode มาให้เราด้วย แล้วก็มีฟีเจอร์ Eye Comfort Shield มาให้เราด้วย มีการตัดแสงสีฟ้า แล้วก็สามารถที่จะเปิดเป็น Dark Mode หรือว่าโหมดกลางคืนได้ด้วย รุ่นนี้มี NFC มาให้ด้วย เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะใส่หูฟังเป็นแบบ Dolby Atmos เรื่องการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าให้มาแบบจัดหนักจัดเต็ม ส่วนผลคะแนนถามว่าแรงขนาดไหนเท่าที่ผมลองทดสอบ AnTuTu นะครับ จะได้คะแนนอยู่ราวๆประมาณ 121,205 คะแนนก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราทดสอบน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ คะแนน CPU อยู่ที่ 24,042 คะแนน เรื่องการใช้งานทั่วไป รุ่นนี้ถ้าใครที่เน้นใช้งานจริงๆ อยากจะได้มือถือที่รับการใช้งาน Multitask เปิดได้หลาย ๆ แอปพร้อมกัน ในราคา 6,000 ต้นๆ Samsung Galaxy A13 รุ่นนี้รับประกันเลยว่าถูกใจเพื่อนๆแน่นอน ต่อมาสิ่งที่เราจะมาพูดกันแน่นอนครับ มันมีจุดเด่น แล้วก็ต้องมีจุดอ่อน Samsung Galaxy A13 รุ่นนี้เท่าที่ผมลองใช้งานมานะครับ ถามว่าจุดสังเกตมันมีอะไรมีเหมือนกันครับ Samsung Galaxy A13 รุ่นนี้นะครับ ถ้าเราจะพูดถึงเซ็นเซอร์ครับเขามีการตัดเซ็นเซอร์ gyroscope ออกไป แล้วก็มีการตัดเซ็นเซอร์หลาย ๆ เซ็นเซอร์ออกไป ซึ่งหมายความว่าเวลาที่เพื่อนๆเล่น PUBG เพื่อนๆจะไม่สามารถเปิด gyroscope ได้ ถ้าเพื่อนๆเน้นใช้งาน Google Map จริง ๆ เพื่อนๆจะไม่สามารถที่จะหันเพื่อที่จะมองทิศทางต่างๆ ได้ อันนี้อาจจะทิ้งไว้ให้เป็นข้อสังเกตเล็กๆ น้อยๆ ก็แล้วกัน ส่วนการใช้งาน Netflix สำหรับสาย Netflix รุ่นนี้ผมลองมาให้แล้วนะครับ การใช้งาน Netflix รุ่นนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วง รับการดู Netflix แบบ L1 ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD ด้วยสำหรับ Samsung Galaxy A13 รุ่นนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเราจะพูดถึงการใช้งาน ตอบโจทย์กับการใช้งานแน่นอน กับใน range ราคานี้ถือว่าคุ้มเลย ใครที่เน้นเล่นเกม PUBG ต้องใช้ gyroscope อาจจะต้องทิ้งไว้ให้เป็นข้อสังเกตนิดนึง แล้วก็ใครที่เน้นใช้งาน Google Map นะครับสำหรับพี่ๆไรเดอร์ท่านไหนที่ต้องไปส่งงานนะครับไปรับลูกค้าต้องใช้งาน Google Map จริงๆ อาจจะต้องทราบกันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าในรุ่น Samsung Galaxy A13 รุ่นนี้จะไม่มี gyroscope มาให้นะครับเชื่อว่าหลายๆช่องไม่ได้บอกเพื่อนๆแน่นอน เรื่องต่อมาสำหรับ Samsung Galaxy A13 ครับ เรามาพูดถึงการเล่นเกมกันดีกว่า แน่นอนครับรุ่นนี้ได้ CPU Exynos 850 ถามว่าเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง Samsung Galaxy A13 เอาตรงๆเลยนะ ถ้าเราจะพูดถึงการเล่นเกม เล่นเกมดีครับ ROV 60 เฟรมได้ frame rate เฉลี่ยคร่าวๆ เท่าที่ผมลองนะ ในช่วง All Skill จะตกอยู่ราวๆประมาณ 49 จนถึง 60 เฟรม แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่ได้แบบ All Skill นะครับ เดินป่าเดินไปตี creep อะไรเงี้ย frame rate จะอยู่ราวๆประมาณ 55 จนถึง 60 เฟรมประมาณนี้ ก็ถือว่าคุ้มมากๆกับมือถือใน range ราคานี้สำหรับใครที่เล่น PUBG รุ่นนี้ เท่าที่ผมลองทดสอบ เพื่อนๆ สามารถปรับภาพกราฟิกเป็นระดับต่ำสุด เปิด frame rate แบบ Ultra ได้หรือว่าเล่นแบบ 40 เฟรมได้ frame rate เฉลี่ยคร่าวๆ เท่าที่ผมลองเกม PUBG นะ อยู่ราวๆประมาณ 28 29 จนถึง 30 กว่าๆว่าด้วยราคานี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว แต่ เดี๋ยวก่อนครับสำหรับใครที่เป็นสายเกมจริงๆ เท่าที่ผมลองและใครที่เน้น cast เกมจริงๆนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทราบไปเลยสำหรับคนที่สนใจ Samsung Galaxy A13 เวลาที่คุณอัดหน้าจอต้องบอกเลยว่า frame rate ค่อนข้างตกเยอะมากๆ แน่นอนก่อนหน้านี้ผมบอกไปว่าเกม ROV สามารถทำ frame rate ได้เฉลี่ยอยู่ราวๆประมาณ 50 จนถึง 60 อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน ถ้าเราเล่นเกมอัดหน้าจอไปด้วยจาก frame rate 50 จนถึง 60 เฟรม frame rate จะตกเฉลี่ยอยู่ราวๆประมาณ 10 กว่าเฟรมจนถึง 60 เฟรมประมาณนี้ ถ้า PUBG ก็จะอยู่ประมาณ 10 กว่าเฟรมจนถึง 30 กว่าเฟรมประมาณนี้ ถ้าเน้น cast เกมจริงๆ อัดหน้าจอรุ่นนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ ถ้าจะให้ผมเชียร์ผมเชียร์ไปรุ่นที่เป็น Samsung Galaxy A23 มากกว่า แต่ถ้าคุณไม่ได้อัดหน้าจอเล่นเกมธรรมดา คุณซื้อรุ่นนี้ไป รับประกันเลยว่าตอบโจทย์คุณแน่นอน เรื่องต่อมาที่จะมาเล่าให้ฟังสำหรับ Samsung Galaxy A13 ผมจะไปแบบเร็วๆเลยก็แล้วกัน วันนี้เรามารีวิว 2 รุ่นนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ต่อมาเรื่องกล้องแน่นอนครับ รุ่นนี้สเปคกล้องเนี่ยมาได้กล้องหลัง 4 เลนส์ซึ่งผมกล้าการันตีเลยว่ามือถือในราคานี้มีไม่กี่รุ่นนะครับ ที่จะได้กล้องหลังที่มีเลนส์มาให้แบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ คุณจะได้กล้องหลัง 50 ล้าน มีเลนส์ ultra wide มาให้ 5 ล้าน มีเลนส์ macro มาให้ 2 ล้าน แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้ 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าคุณจะได้กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้าน กล้องถามว่าเป็นยังไงบ้าง เรื่องกล้องรุ่นนี้นะครับ ถ้าเราจะพูดกันแบบผิวเผินเลย ไม่ได้แบบเจาะลึกเหมือนแบบสายถ่ายภาพ ด้วยเลนส์ราคานี้ ผมคิดว่ากล้องทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ไม่ว่าคุณจะเอาไปถ่าย auto คุณจะเอาไปถ่ายกันซูมนะครับ หรือว่าคุณจะไปถ่าย HDR รุ่นนี้นะครับ เรื่องกล้องผมบอกเลยว่าด้วยเลนส์ราคานี้คุ้มคุ้มมาก ๆ คุณจะได้กล้องที่มีสีสันที่จัดจ้านในย่านนี้ ถ่าย HDR สวย ๆ นะครับ มีเลนส์มุมกว้างที่สามารถเอาไปถ่ายวิวทิวทัศน์ได้ เอาไปถ่ายวิวแบบมุมกว้างๆแบบนี้ได้ ส่วนการถ่ายวิดีโอถามว่าเป็นยังไงบ้าง การถ่ายวิดีโอผมให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆ อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะว่าเท่าที่ลองเนี่ยวิดีโอแน่นอนกล้องหลังตามสเปคเขาจะได้ความละเอียดอยู่ที่ Full HD แบบ 30 เฟรม กล้องหน้าความละเอียด Full HD แบบ 30 เฟรม เท่าที่ลองนะครับวิดีโออาจจะมีแบบว่าสั่นๆบ้าง อาจจะยังไม่smooth สักเท่าไหร่ โดยรวมเท่าที่ผมลองนะ ผมว่าโอเคแหละ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องกล้องนะครับโหมดการถ่ายภาพต่างๆ Galaxy A13 ก็มีมาให้เราได้ถ่ายกันแบบจัดหนักจัดเต็ม มีพวกการถ่ายภาพแบบ Portrait มาให้เราด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการถ่ายโหมด Pro Panorama แล้วก็การถ่ายภาพอาหารการถ่าย macro มีมาให้ทั้งหมดเลย ถ้าเราจะพูดถึงการถ่ายภาพ ในรุ่นนี้ Samsung Galaxy A13 ถ่ายภาพสวย กล้องหน้าดี เอาเป็นว่าด้วยราคา 6,000 ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอน แล้วก็ถ้าเราจะพูดถึงข้อสังเกตสำหรับ Samsung Galaxy A13 ถ้าเราจะพูดถึงกล้องนะครับ ผมคิดว่าอาจจะมีบางครั้งที่โฟกัสช้าไปนิดเอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับ Samsung Galaxy A13 ในราคา 6,499 บาท เราจะไม่มาพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่กัน เพราะว่าแบต 5,000 ด้วย CPU ที่เขาให้มายังไงมันก็อึดอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นมือถือในราคา 6,000 ที่คุ้มมากๆ เล่นเกมลื่น แบตเยอะ หน้าจอดีกล้องสวย สอบผ่านเลยสำหรับ Samsung Galaxy A13 รุ่นนี้นะครับ ต่อมาเรามาพูดถึง Samsung Galaxy A23 กันดีกว่า รุ่นนี้แน่นอนเปิดราคา 7,999 บาท มีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 สีก็คือสี blue สี peach แล้วก็ black นะครับ เหมือนกันกับ Samsung Galaxy A13 เลย สิ่งที่คุณจะได้สำหรับ Samsung Galaxy A23 รุ่นนี้นะครับ คุณจะได้มือถือที่มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ 6.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD ได้ refresh rate จอ 90 Hz ได้หน้าจอกระจกแบบ Corning Gorilla Glass เวอร์ชัน5 มีน้ำหนักมาให้ 195 กรัม ตัวเครื่องดีไซน์สวยๆ จับใช้งานถนัดมือ ได้ชิปเซ็ต Snapdragon 680 มีแรมมาให้6 GB ROM 128 GB รองรับการใช้งาน 2 ซิมเพิ่ม Memory Card ได้ แล้วก็เพิ่มได้สูงสุด1 TB มีแบตมาให้ 5,000 รองรับชาร์จไว 25 วัตต์ ได้กล้องหลัง 4 เลนส์ มี OIS มาให้ด้วยนะครับ กล้องหลัก 50 ล้าน มุมกว้าง 5 ล้าน เลนส์ depth 2 ล้าน แล้วก็ macro 2 ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้ามีกล้องหน้าความละเอียดมาให้อยู่ที่ 8 ล้าน ได้ Android 12 มาพร้อมกับ One UI เวอร์ชัน4.0 มาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน5.0 แล้วก็รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5G แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปเลย Samsung Galaxy A23 รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นมือถือในราคา 7,999 บาทที่น่าสนใจพอสมควรเลย สิ่งที่คุณได้เลย คุณจะได้ Android 12 มาพร้อมกับ One UI เวอร์ชัน4.0 การใช้งานจะคล้ายๆกับตัว Samsung Galaxy A13 เลย จะตอบโจทย์กับคนที่เน้นใช้งาน Multitask หรือว่า Multi Window นะครับ ใครที่อยากจะเปิดหน้าจอพร้อมกันหลายๆ หน้าจอ ใครที่อยากจะเปิดเกมไปด้วย บอร์ดเกมดู Netflix ไปด้วย ในรุ่นนี้สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ แล้วก็ความลื่นไหลเนี่ยเรียกได้ว่าลื่นไหลมากๆนะครับอาการหน่วงอาการค้างแทบจะไม่มีให้เห็นเลย รุ่นนี้นะครับการใช้งานต่างๆเหมือนกันเลยมี NFC มาให้นะครับแล้วก็มีระบบ Dolby Atmos มาให้นะครับสำหรับคนที่ใส่หูฟังในการฟังเพลง เรื่องของหน้าจอในรุ่นนี้มี Dark Mode มาให้ แล้วก็มี Eye Comfort Shield มาให้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดใช้งาน Dark Mode แล้วก็เปิดใช้งานตัดแสงสีฟ้าเวลาที่เพื่อนๆใช้งานกลางคืนได้เลย การใช้งาน Refresh Rate จอเพื่อนๆสามารถปรับได้นะครับว่าจะเอาเป็น 90 Hz หรือว่า 60 Hz เพื่อที่จะประหยัดพลังงาน ส่วนคะแนน AnTuTu นะครับ Snapdragon 680 นี่ทำได้จะมีคะแนนอยู่ที่ 244,918 คะแนน มีคะแนน GPU ที่ 37,314 คะแนน แล้วก็เรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆ ในรุ่นนี้นะครับ ก็ใส่มาให้ครบเลยนะครับ แตกต่างจากตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ใครที่เน้นใช้งาน Google Map ใครที่เน้นเล่นเกม PUBG รุ่นนี้มี gyroscope มาให้สามารถที่จะเอาไปนำทางเล่นเกม PUBG ได้แบบสบายๆ ส่วนการรับชม Netflix นะครับในรุ่นนี้การรับชม Netflix นะครับจะเป็นแบบ L1 แล้วก็รองรับการแสดงผลแบบ Full HD หน้าจอสีสันสดใสจัดจ้านในย่านนี้แน่นอนนะครับเวลาที่เพื่อนๆเอาไปดู Netflix สีสันหน้าจอด้วยราคานี้ผมคิดว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆแน่นอน สีสดความคมชัดโอเค ความสว่างโอเค สามารถสู้แสงแดดได้แบบสบายๆเลย การใช้งานต่างๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมลืมพูดไปสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ นอกจากที่เพื่อนๆจะได้การใช้งานแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับ จริงๆแล้ว Samsung เนี่ยเขาขึ้นชื่อมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับที่มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่า ถามว่าคุ้มค่ายังไงคือ Samsung เนี่ยนะครับแทบจะทุกรุ่นของเขาเลยนะครับเขาจะมี Samsung Galaxy Gift มาให้ด้วย ทั้ง 2 รุ่นนี้เพื่อนๆจะได้โปรโมชั่นมากมายใน Samsung Galaxy Gift ด้วย จริงๆแล้วโหมดการใช้งานเนี่ยถ้าเอามาเทียบกันจริงๆเนี่ยค่อนข้างเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Launcher มีการปรับประสิทธิภาพต่างๆ ในการเล่นเกมนะครับเวลาที่เพื่อนๆจะเปิดเกมเล่นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาเปิดใช้งานเกม Launcher ได้เลยนะครับการใช้งานต่างๆโดยรวมเนี่ยถือว่าคล้ายๆกันเลยนะครับลองเอาไปตัดสินใจกันการใช้งาน Facebook YouTube ความลื่นไหลเนี่ยนะครับอาจจะมีความเร็วที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่เอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นเลยนะครับแทบจะไม่รู้เลยว่ารุ่นไหนเร็วกว่ากัน Galaxy A23 ถ้าเราจะพูดถึงการเล่นเกม บอกเลยว่าเป็นมือถือที่เล่นเกมได้ดี ดียังไง ผมลองทดสอบ 3 เกม แตกต่างจากรุ่นก่อนอันนี้ รุ่นก่อนอันนี้ผมเล่นอยู่ราวๆประมาณ 2 เกม ผมทดสอบ Genshin Impact ผมทดสอบ ROV ผมทดสอบ PUBG เท่าที่ผมลองนะครับ ผมอัดหน้าจอไปด้วย ในรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเล่นเกมได้แบบสบายๆเลยนะครับ Genshin เปิดภาพกราฟิกต่ำสุดเอาไปลองเล่นนะครับ frame rate เฉลี่ยที่ได้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถือว่าเล่นได้ แล้วก็เกม ROV นะครับรับการเปิดเล่นแบบ 60 เฟรมได้นะครับ frame rate เฉลี่ยจะอยู่ระดับประมาณ 50 จนถึง 61 เฟรมประมาณนี้กับการอัดหน้าจอไปด้วย ถ้าไม่อัดหน้าจอก็จะลื่นกว่านี้ 2-3 เฟรม ส่วน PUBG รุ่นนี้นะครับ เท่าที่ผมลองนะ การเปิดภาพกราฟิกอาจจะไม่ได้สูงมาก แล้วก็การเปิด frame rate อาจจะไม่ได้สูงมากเพื่อเทียบกับตัว Samsung Galaxy A13 แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเลยก็คือเรื่องของความลื่นไหลครับ ความลื่นไหลเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าทำออกมาได้ลื่นไหลกว่า Samsung Galaxy A13 ใครที่เน้นเล่นเกมจริงๆนะอยากจะอัดหน้าจอไปด้วยนะ Galaxy A23 รุ่นนี้รับประกันเลยว่าตอบโจทย์คุณแน่นอน แล้วก็เรื่องของความร้อน Galaxy A23 ถามว่าร้อนมากไหมได้ชิปเซ็ต Snapdragon 680 เท่าที่ผมลองนะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ราวๆประมาณ 44 องศาประมาณนี้ อยู่ในเกณฑ์ปกติ ส่วนแบตได้แบต 5,000 แบตอึดนะครับรุ่นนี้แบตอึดใช้งาน 2 วันได้แบบสบายๆ ส่วนการชาร์จในรุ่นนี้ถ้าใช้หัวชาร์จของเขานะครับจะใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณ 2 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับกับการชาร์จเต็ม 100 หลักๆ ก็จะประมาณนี้กับการใช้งานทั่วไป กับการใช้งานในการเล่นเกมนะครับ Galaxy A23 เท่าที่ผมลองใช้งานโดยรวมเนี่ยด้วยราคานี้ผมคิดว่าคุ้มเลย ต่อมาเรื่องของการถ่ายภาพกันบ้างครับ Galaxy A23 แน่นอนครับ ถ้าเราจะพูดถึงสเปคกล้องนะครับ สเปคกล้องจะคล้ายๆกับตัว Galaxy A13 เลยนะฮะ ได้กล้องหลัง 4 เลนส์ มีกล้องหลัก 50 ล้าน มีเลนส์มุมกว้างมาให้ 5 ล้าน มีเลนส์ depth 2 ล้าน มีเลนส์ macro ให้ 2 ล้าน แล้วก็มีกล้องหน้ามาให้ 8 ล้าน สิ่งที่แตกต่างเลยสำหรับทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็คือ Samsung Galaxy A23 เนี่ยเขาจะมี OIS มาให้เราด้วย เวลาที่เพื่อนๆ มือสั่นๆ แล้วไปถ่ายรูปภาพจะไม่เบลอเหมือนกับ Samsung Galaxy A13 ถามว่ากล้องเป็นไงบ้างเท่าที่ผมลองนะฮะ Galaxy A23 เนี่ยก็ถือว่าเรื่องของคุณภาพกล้องที่คุณจะได้รับกล้องดีมากๆ ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือการซูมทั้งหมด 2 เท่านะครับจะเห็นได้ว่า Dynamic Range White Balance สีสันความสว่างที่ทำออกมาได้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ ตอนที่ผมถ่ายฟ้ามันเริ่มครึมๆฝนมันเริ่มจะตกเท่าที่ถ่ายเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าภาพมันออกมาค่อนข้างสว่างแล้วก็สวยมากๆ รุ่นนี้นะครับการถ่ายพวก HDR สีสันต่างๆ โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ผมกด auto ถ่ายนะครับ ถือว่าโอเคเลย มือสั่นๆ หรือว่ามีอะไรเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยนะครับ ภาพไม่เบลอแน่นอน คมกริบนี่ขนาดผมเดินถ่ายไปด้วยนะ ไม่ได้หยุดถ่ายภาพยังไม่เบลอเลย ก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับแล้วผมกล้าพูดเลยว่ามือถือในราคานี้ไม่มีใครให้กันสั่นแบบ OIS แล้วก็ได้กล้องหลังแบบจัดเต็มถึง 4 ตัวแบบนี้อีกแล้ว ไม่มีใครกล้าให้แน่นอน แต่ Samsung กล้าให้ การถ่ายภาพโดยรวมรุ่นนี้ส่วนตัวผมคิดว่าผมชอบนะ สอบผ่านเลยนะครับ เอาไปถ่ายวิวทิวทัศน์เลนส์มุมกว้างที่ได้นะครับ ตอบโจทย์คนที่ชอบถ่ายวิวแน่นอน เห็นไหมผมเอาไปถ่ายทะเลเห็นไหมท้องฟ้าสวยงามเห็นไหมฮะสีสันถือว่าโอเคเลย แล้วก็เรื่องของการถ่าย HDR การถ่ายย้อนแสง การเก็บแสงโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยโหมดการถ่ายภาพต่างๆ รุ่นนี้นะครับ ก็มีมาให้ครบครันเลยนะครับ มีโหมด Pro มีการถ่ายพาโนรามา มีโหมดอาหาร มีโหมดกลางคืน มี macro มาให้ แล้วก็มี slow motion มาให้ด้วย ถ้ารุ่นที่เป็น Galaxy A13 เนี่ยจะไม่มีโหมดกลางคืนมาให้สำหรับใครที่เน้นถ่ายภาพกลางคืนดูทั้ง 2 รุ่นนี้เอาไว้ก็ทิ้งไว้ให้ตัดสินใจกันสักนิดหนึ่ง ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับ Samsung Galaxy A23 รับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 4K แบบ 30 เฟรม ภาพถามว่าเป็นยังไงบ้างก็พอถ่ายได้นะครับ ตาม rate ราคา อาจจะมีสั่นๆนิดหน่อยให้เห็น แต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้แหละนะครับ กับในราคานี้เอาไปถ่าย vlog สบายๆ กล้องหน้าวิดีโอ 1080 แบบ 30 เฟรม เท่าที่ลองก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มุมค่อนข้างกว้างมากๆเลย ถือว่าเป็นมือถือในราคาเริ่มต้น 6,000 จนถึง 8,000 ที่น่าสนใจ จริงๆ แล้วถ้าเราจะพูดกันแบบตรงๆเลยนะฮะ ด้วยราคานี้อาจจะแพงไปนิดหน่อย Galaxy A13 เนี่ย ถ้าเราจะพูดกันตรงๆเลยนะครับ กับสเปคประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะเริ่มต้นอยู่ราคาประมาณ 5,000 Galaxy A23 อยากจะให้เริ่มต้นอยู่ราคาประมาณ 6,000 แต่เพื่อนๆอย่าลืมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องเข้าใจแบรนด์ Samsung ด้วย ถ้าทำถูกกว่านี้เขาก็อาจจะไม่ได้กำไรนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมว่านะตอนนี้ชิปเซ็ตแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่ทำพวกสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือเนี่ยมันขาดตลาด เราจะเห็นได้เลยว่าแบรนด์จีนที่ทำมือถือราคาถูกๆแต่นี้เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะครับ เพราะว่าชิปเซ็ตมันขาดตลาด แต่ถ้าเราจะพูดกันตรงๆเลยนะครับ ด้วยราคาที่เปิดตัวประมาณนี้ และเป็นแบรนด์ซัมซุงแบบนี้ ผมมองว่ามันไม่แพงเลย ผมมองว่ามันไม่แพงเลย กับสิ่งที่คุณจะได้รับศูนย์ทั่วประเทศ เยอะกว่าแบรนด์อื่นแน่นอน เคสมีให้เลือกเยอะ ไปร้านไหนก็เจอนะครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับครับจากแบรนด์ซัมซุงนะครับราคาผมว่ามันไม่แพงเลย บางคนบอกเฮ้ยพี่แม็ก A13 น่าจะเปิดตัวสักประมาณ 4,000 5,000 A23 น่าจะเปิดตัวสักประมาณ 6,000 อยากให้น้องๆ ลองคิดดูนะครับว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ชิปเซ็ตมันขาดแคลนต้องเข้าใจเขาด้วย ไม่ใช่ว่าอยากจะได้แต่ของถูกอย่างเดียว เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A13 และ Galaxy A23 มือถือในราคา 6,000 จนถึง 8,000 บาท รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung นะฮะสำหรับใครที่สนใจ Galaxy A13 มีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 6,499 บาท มีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 สีก็คือสีดำนะฮะ สี blue แล้วก็สีพีชส่วน Samsung Galaxy A23 ราคาวางจำหน่าย 8,999 บาท มีวางจำหน่ายทั้งหมด 3 สีเหมือนกัน ได้แก่สีดำนะครับ สี blue แล้วก็สีพีชนะฮะ สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะครับ พร้อมการรับประกันยาวนานจากทาง Samsung นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษเยอะแยะมากมาย ก็ลองไปเลือกจับ ลองไปเลือกซื้อตามตัวแทนวางจำหน่ายของ Samsung หรือว่าช็อปของ Samsung ได้เลยสำหรับใครที่สนใจลองไปจับดู ลองไปเล่นดู รับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ 2 รุ่นนี้ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ใครใช่ฝากกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง TechHangout ของเราก่อนใครครับ ยังไงคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ จุ๊บๆ